อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความที่น่าสนใจดังนี้ครับ หลังจากตระซอกประแอมครองราชย์เป็นต้นมา 1. เลิกใช้พระนามต่อท้ายว่าวรมันตามคติความเชื่อของฮินดู 2. ไม่มีการสร้างปราสาทหินอีกต่อไป 3. เลิกจารึกพระนามกษัตริย์ด้วยภาษาสันสกฤต 4. สร้างปราสาทและกำแพงด้วยไม้ไผ่ 5. ไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับอาณาจักรอื่น โดนอยุธยาโจมตีก็ไม่มีอาณาจักรอื่นมาช่วย 6. เลิกใช้ภาษาบาลีสันสกฤต 7. ไม่บันทึกคติความเชื่อตามหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูอีกต่อไป 8. เลิกบันทึกถึงประเพณีความเชื่อกีฬาที่มาจากอินเดีย 9. มีจารึกพุทธศตวรรษที่ 12 ว่ากมีคือผู้รับใช้เป็นทาส 10. ภาษาและความเชื่อด้านศาสนาเป็นคนละแบบ และจะให้เชื่อได้ไงว่าเขมรคือลูกหลานของผู้สร้างปราสาทหิน และราชวงศ์เก่าแก่ในอดีตของเจนละและพระนคร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า คงเพราะแบบนี้แหละที่ปัจจุบันเขมรรำอัปสราไม่เป็น พอเห็นไทยรำก็บอกขโมยวัฒนธรรม อันนี้ของเขมรทั้งที่ตัวเองรำไม่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรปัจจุบันไม่ใช่เจ้าของแผ่นดินกัมพูชา ไม่ใช่ผู้สร้างนครวัดอย่างที่ครูสอนในโรงเรียนเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอาง่ายๆยุคนายแตงหวานสร้างอะไรบ้าง จบนะสิ เพราะนายแตงหวานน่ะเป็นคนป่าเป็นทาสจะสร้างอะไรเป็น หลังจากนั้นเขมรก็ไม่สร้างอะไรเลย เพราะสร้างไม่เป็น ต่อมาถูกกรุงศรีอยุธยาตีแตก ก็เริ่มรับวัฒนธรรมจากกรุงศรีเข้าไปนานถึง 400 กว่าปี พอมายุคนี้รับทีวีไทยซึมซับเข้าไปอีก พอหนังองค์บากดังไปทั่วโลกน่ะ ก็หนังองค์บากนี่แหละ เอาวะ เป็นกุนขแมร์วงเล็บด้านด้าน พออเจ้าดังก็เอาละวะ ชุดอเจ้านี่แหละ เป็นชุดพื้นเมืองเขมรซะ วงเล็บตอนแรกก็ค้านนะ เดี๋ยวนี้นะไม่ละ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า กะมีนี่เอามาจากจารึกจามปาเนาะ ผมน่ะเพิ่งรู้ว่าคำว่า นครกะมีแปลว่าทาสเขมร สติปัญญาไปหมดละ ถ้ามีคำว่าทาสกะมี ก็วงกลมคำในจารึกมาครับ จารึกจามปา C64 เรียกนครทางทิศตะวันตกว่านครกะมีวงเล็บนครเขมรคำว่ากะมีน่ะมาจากจารึกจามปาซึ่ง ชอบยกมาอ้างตามโพสต์ตามคอมเมนต์ว่านครจามปาเรียกเขมรว่ากะมี ถวายทาสกะมีหาว่าเขมรคือทาสซึ่งมันไม่ใช่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหันมานับถือผีจัดพิธีบูชายัญอุก้าอุก้า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าล่าสุดเขมรมาโพสต์เป็นภาษาไทยบอกไทยกับฟิลิปปินส์มาจากจีนตอนใต้ ถ้าจะดมกาวหนักเกินไป เก่งในการแต่งนิทานน่าดูนะแต่เขมรน่ะไม่กล้าพูดว่าตัวเองมาจากที่ไหน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าข้อ 5 น่ะจริงถึงทุกวันนี้ราชวงศ์ต่างๆมีงานแต่งขึ้นครองราชย์ราชวงศ์เขมรไม่ค่อยถูกเชิญไปร่วมงานชาติอื่นเขาดูออกไม่ยอมรับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook เทพโยคนไกลบ้านได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เขมรส่งแผนที่ในอดีตมาให้ดูแดงไปหมดทั่วอาเซียนเย็ดเค ลาวและไทยอยู่ตรงไหนเคลมไปถึงอยู่นานเลยนะ แอดเองอ่ะก็ไม่รู้จะตอบแบบไหนได้แต่บอกเขมรไปว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับความจริงให้ได้เหลือไม่เท่ากับภาคอีสานของประเทศไทยอย่าเพ้อเจ้อ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนเพจมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าอดีตไม่ต้องกล่าวถึงก็ได้ในเมื่อต่างฝ่ายต่างอ้างคนละแบบขี้เกียจเถียงน้ำลายไม่หยุดเอาตอนนี้เลยไปรบกันใหม่ใครแพ้ก็เป็นเมืองขึ้นไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริง อาณาจักรขอมโบราณยิ่งใหญ่มากแล้วล่มสลายไปตามกาลเวลาและขแมรอพยพจากป่าเข้ามาเลยใช้อาณาจักรที่ล่มสลายแล้วมาอาศัยอยู่แทน เลยอุปโลกว่าอาณาจักรเหล่านี้เป็นของตนเองเพราะดูๆแล้ววัฒนธรรมที่เป็นอยู่นั้นมันช่างแตกต่างกันมากวงเล็บผมเดามั่วเอานะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหลักฐานใหม่ขอมคือไทยโบราณเขมรมาจากอินโดนีเซียเป็นผู้รับใช้ขอมภายหลังจำนวนพลเมืองเพิ่มขึ้นยึดอำนาจขอมผู้นำยึดอำนาจเป็นกษัตริย์ แรกก็คือ ตระซอกประแอมหรือพระเจ้าแตงหวาน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็ไม่มั่วเท่าไหร่เพราะเขมรน่ะมันไม่ใช่ขอมเขมรมันเป็นเผ่าพันธุ์แรงงานชั้นทาสที่ขอมเกณฑ์มาแบกหินสร้างนครวัดส่วนขอมก็มีนักโบราณคดีบางคนบอกว่า ก็อาจจะเป็นพวกเชื้อสายคนไทยเรานี่แหละ ไอเรื่องของเชื้อสายนี่น่ะมันก็พูดยากเพราะมันมีการอพยพปนเปกันมั่วไปหมดจนนานเข้าไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ได้แต่สันนิษฐานคาดเดากันไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอะไรที่คนในชาติมันเคยเห็นอยู่บ้านมัน มันจะคิดว่าเป็นของมันหมด จนไม่สืบสาวที่มาที่ไปอะไรเลยว่าที่จริงแล้วต้นตำรับมาจากตรงไหน ความเป็นมาเป็นอย่างไรลิขสิทธิ์เป็นของใคร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมไม่เข้าใจจริงๆจะเถียงกันไปทำไมจริงๆแล้วนะกัมพูชาลาวไทย เป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองซึ่งกันและกัน มาอย่างยาวนานในสมัยโบราณหลายร้อยปีแม้กระทั่งภาษาเขมรเองก็มีภาษาไทยปนอยู่ในภาษาเขมรเกือบ 50% วัฒนธรรมเดียวกันเครื่องดนตรีไทยการแต่งกายโบราณเหมือนกันเขมรควรจะยอมรับว่าคุณน่ะเคยเป็นส่วนหนึ่งของไทยมานานและคุณคือคนไทยมาก่อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าอาจจะไปขายแรงงานแล้วเจอคนเขมรอยู่รวมกันเยอะเลยคิดว่านั่นคืออีกสาขาประเทศของเขา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขาแค่เคลมว่าเคยไปแบกปูนแถวนั้นมาหมดแล้วครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรไม่มีอารยธรรมไม่มีพระเจ้าแผ่นดินเขมรเป็นชนชั้นทาสและแรงงานของขอมและเป็นเมืองขึ้นของสยาม กษัตริย์องค์แรกของเขมรคือพระเจ้าแตงหวานเป็นสามัญชนปฏิวัติ เจ้านายตัวเองแล้วขึ้นครองราชย์แค่200ปีมานี่เอง พวกฉลาดโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนหมดเกลี้ยงเหลือแต่พวกโง่ไม่รู้ประวัติศาสตร์เท่านั้น เลยเคลมไปทั่วคิดว่าเป็นของตนเองเป็นเมืองขึ้นของสยามมา400ปีเลย รับเอาวัฒนธรรมของสยามไปเต็มๆคนรุ่นใหม่คิดว่าเป็นของตัวเองจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ